การให้อิสระทางความคิดในการทำงานศิลปะโดยคำนึงถึงเรื่องความสวยงามเป็นเรื่องรองนะคะคือหัวใจหลักค่ะที่กลุ่มศิลปินสัญจรใช้ในการสอนศิลปะให้กับเด็กเล็กนะคะนอกจากผลพลอยได้เรื่องของความมีสมาธิจินตนาการยังต่อยอดไปสู่ทักษะในอนาคตด้วยค่ะ ใช้ทักษะทั้งการวาดภาพและไล่โทนสีกันนับชั่วโมงเพื่อถ่ายทอดงานศิลปะในหัวข้อความพอดีเป็นโจทย์ที่นักเรียนศิลปะรุ่นเยาว์ได้รับมอบหมายในห้องเรียนศิลปะจำลองของกลุ่มศิลปินสัญจร ที่พาศิลปินตัวน้อยเปลี่ยนบรรยากาศมาทำงานนอกสถานที่ หากยังคงหัวใจสำคัญของการสอนศิลปะสำหรับเด็กอย่างการให้อิสระเต็มที่มีเพียงโจทย์กว้างๆให้ตีความไม่จำกัด อย่างผลงานของนักเรียนวัยเพียงไม่ถึง4 ขวบที่แม้จะยังไม่สามารถวาดรูปที่สื่อสารเรื่องราวได้แต่การได้ขีดเขียนอย่างอิสระและได้รับคำชมก็มีส่วนสำคัญไม่น้อยที่ทำให้เด็กเล็กมีความกล้าแสดงออกทางความคิด
แล้วก็มีความมั่นใจไงกล้าแสดงออกไงก็ค่อนข้างดีอะค่ะ แล้วก็ตอนแรกเหมือนจะยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยมีเพื่อนไงหลังๆนะโอเคเลยชอบ ก็คืออยากมา ช่วงแรกก็คือจะชวนตลอดหลังๆก็เริ่มแบบอยากมาเองอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูชอบวาดรูปเพราะว่า หนู ชอบการระบายสีอะค่ะ มันทำให้หนู ได้เรียนรู้ว่ามันศิลปะมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะค่ะ
จากที่เคยกลัวความเปรอะเปื้อนของรอยสีแต่เมื่อได้ลงเรียนศิลปะอย่างจริงจังเด็กชายพันสวุฒิสุโยธีรณรัตน์ก็วางของเล่นสุดโปรดอย่างแท็บเล็ตหันมาจับสีและพู่กันเป็นงานอดิเรกหลังเลิกเรียน พัฒนาการด้านสมาธิสร้างความภูมิใจไม่น้อยแก่ครอบครัวที่มองว่าศิลปะเป็นอีกช่องทางสำคัญในการสร้างการเรียนรู้และเป็นประโยชน์สำหรับเด็กยุคนี้
อย่างอยู่บ้านเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเขาคุณแม่จะซื้อให้เป็นแบบเป็นเล่มๆนะคะคนละเล่มแล้วเขาจะชอบวาดทุกคืนก่อนนอนเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวัน แล้วเขาก็แต่คุณแม่ไม่เคยไปบังคับว่าน้องต้องวาดรูปนี้วาดรูปนั้นเขาอยากวาดอะไรคุณแม่ก็ให้เขาวาด
การวาดรูปสวยทักษะชั้นสูง เหล่านี้มันจะมาในวัยที่เหมาะสม ในภาวะความเป็นเด็กเนี่ยเราไม่ควรจะไปอัดทักษะให้มาก แต่สำคัญเลยคือการกระตุ้นจินตนาการกับเรื่องแปลกๆใหม่ๆเมื่อเขาทำงานสำเร็จแล้วสิ่งหนึ่งที่ควรจะกระทำก็คือ ยอมรับและก็เชิดชูความคิดของเขา
แม้การเรียนศิลปะจะมีหลักทฤษฎีมากมายหากสำหรับกลุ่มศิลปินสัญจรที่ทำงานศิลปะเพื่อชุมชนและค้นหาแนวทางการสอนศิลปะสำหรับเด็กมากว่า10 ปีก็มองว่าสำหรับเด็กเล็กการให้คำแนะนำในบางครั้งอาจเท่ากับการตีกรอบทางความคิด ซึ่งผู้สอนศิลปะหรือผู้ปกครองเองควรให้เวลาเพื่อให้เด็กๆได้เห็นถึงคุณค่าในจินตนาการของตนเอง